เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับเขาจัดงานวันแรดโลกนะครับเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์แรดนะครับโอ้โหนี่ฮะตัวใหญ่ใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยกันตระหนักถึงการลดจำนวนของประชากรสัตว์เลือดอุ่นขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกโดยนายสายสิทธิ์ เจตสิกทัศน์ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครก็เปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเนี่ยเป็นวันแรดโลกนะครับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็ขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนร่วมตระหนักถึงความสำคัญของแรดที่มีจำนวนลดลงเป็นอย่างมากครับโดยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเคยมีแรดถึงสองสายพันธุ์นะครับก็คือแรดชวาและก็แรดสุมาตราหรือว่ากระซู่เนี่ยครับปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยไปแล้วครับแล้วก็ไม่พบการดูแลแรดทั้งสองสายพันธุ์นี้ในสวนสัตว์เนื่องจากว่าจำนวนประชากรที่พบในธรรมชาติมีน้อยมากไม่ถึงร้อยตัวครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะแรดอีกสามชนิดก็คือแรดอินเดียแรดดำและแรดขาวก็นับว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้สูญพันธุ์เช่นเดียวกันค่ะโดยทั่วโลกก็มีแรดทั้งหมดจากห้าสายพันธุ์หลงเหลืออยู่เพียงไม่เกิน
ครับ
สามหมื่น ตัวนะคะซึ่งทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็มีแรดอยู่ในความดูแลและการอนุรักษ์ก็คือแรดขาวค่ะเป็นแรดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดน้ำหนักตัวสูงถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัมจำนวนสองตัวนี่แหละค่ะชื่อพี่ฮอนนะคะเป็นเพศผู้อายุ
อืม
ยี่สิบหก ปี
ครับ
และน้องกอย่าเพศเมียอายุ สิบเก้า ปีค่ะก็ได้รับการดูแลในส่วนแสดงสวรรณาซาฟารีนานกว่า สิบห้า ปีแล้วนะคะซึ่งทางแรดสองตัวเนี้ยก็มีความผูกพันสนิทสนมกับผู้เลี้ยงชอบให้อาบน้ำขัดตัวค่ะซึ่งก็เป็นความผ่อนคลายของพี่ฮอนและน้องกอย่านะคะ
ครับ
อีกทั้งแรดขาวเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งใน Big Five ของกิจกรรม Behind the Zoo ของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีอีกด้วยค่ะ
ครับแล้วสัตว์เลือดอุ่นที่ขนาดใหญ่ที่สุด